เวลายามค่ำคืนมาอีกแล้ว
แล้วเรามาทำอะไรกันที่เนี่ย
อ้าวก็วันนี้เรานัดกันไม่ใช่หรอว่าจะมาออกตามหารถคันใหม่ไง
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนเรานัดกันเอาไว้ว่าเราจะตามหารถคันที่สอง
ถูกต้องและอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วหรือยังน่ะ
พร้อมแล้วนี่ไงมี trick or treat แล้วแล้วก็มีรถสามคัน
มีรถสามคันอย่างเดียวไม่พอเราจะต้องมีไฟฉายแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะวิทยุสื่อสารมาด้วยเผื่อบางทีเราตามหากันไม่เจอ
ต้องถึงขนาดใช้วิทยุสื่อสารเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวตามหากันไม่เจอแล้วทำยังไงกันแล้ว
โอ้ปุ๊กปิ๊กอื้อหือ
ขับรถกันไปดีๆหน่อยนะ
ปุ๊กปิ๊กขับเบียดพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กรีบอ่ะ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กรีบงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้รีบฉันแค่แซงขึ้นมาก่อนเฉย
นี่ไงมาถึงแล้ว Happy Halloween ปี สองพันยี่สิบสาม
ๆนี่เราต้องมาต่อกันเป็นรถไฟอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราโอ้โหรถคันใหม่คันต่อไปจะเป็นรถอะไรพี่ฝนตื่นเต้นจังเลยนะเนี่ย
เราจะต้องไปที่ป้ายใช่ไหม
ถูกต้องแล้วต้องไปที่ป้ายก่อนเฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน นั่นนั่นถังขนมรูปรูปหำกินนี่นา
แล้วเขามาจัดสถานที่กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
น่ารักจังเลยแต่แบบว่าเออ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 อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ถังธรรมดาธรรมดาแล้วนะเนี่ย
ข้างในมีใครอยู่ก็ไม่รู้พี่ฝน
ฮะมีใครอยู่งั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ใครอ่ะ
อืมแล้วใครกันแน่เนี่ยแต่แบบว่าดูท่าทางแล้วคุ้นๆชะมัดเลยนะ
ฉันว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆคนคนนั้นน่ะ
ใครเหรอปุ๊กปิ๊ก คนคนนั้นคือใครกันงั้นเหรอ
คนที่มีหูเป็นกระต่ายอ่ะ
มีหูเป็นกระต่ายใครกันนะ
พี่เอกพอจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใครอ่ะ
เออเออเดี๋ยวก่อนพี่ฝนนึกออกแล้ว
แสดงตัวออกมาได้แล้ว
แสดงตัวออกมาเลยนะพี่ฝนรู้แล้วว่าคนคนนั้นคือใคร
เขาจะแอบอยู่อีกนานไหมน่ะ
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเรียกเขาพร้อมกันนะนับหนึ่งนับสองนับสามคนคนนั้นคือเอมี่
เอมมี
่
ออกมาได้แล้วนะ
โอ้โถเอ้ยนึกว่าจะจับเราไม่ได้นึกว่าจะไม่รู้แล้วซะอีกว่าเราคือเอมมี่นะคะ
แล้วนี่มาปลอมตัวเป็นถังฮาโลวีนทำไมเนี่ย
<laughs> ก็เอมมี่อยากจะมาเล่นตามหารถคันใหม่ด้วยนี่นา
อ๋อแล้วเอมมี่ตามหารถคันแรกไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอมมี่ตามหาได้แล้วตอนนี้จะมาตามหารถคันต่อไปด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ร่วมขบวนการตามหารถคันที่สองกันเลยดีกว่า
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเอมมี่พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
อะไรกันเหรอพี่ฝน
ว้าวเอมมี่ใส่อะไรมาด้วยที่ตุ้มหูงั้นเหรอ
ยังอุตส่าห์มองเห็นหูเลยเหรอเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวนะเอมมี่ไปหามาจากไหนคือว่าเอมมี่พิมพ์คำว่าฮาโลวีนในอุปกรณ์เสริมแล้วก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วถ้าพิมพ์แบบนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะ
ฮะจริงเหรอ
จริงดิ
โอ้โหต่างหูรูปพัมกินด้วยพี่ฝนอยากได้จังเฮ้ยอะไร ว้าวมีเยอะแยะเลยมีที่คาดผมด้วย
มีเยอะขนาดนี้เลือกกันเป็นวันแน่เลยอ่ะ
ฮะสงสัยวันนี้ทั้งวันไม่พอ
พี่เอกว่าเรารีบมาตามหารถกันดีกว่านะ
เดี๋ยวขอพี่ฝนใส่ตุ้มหูก่อนก็แล้วกันเดี๋ยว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 อวดก่อนอยู่ทางไหนนะ นี่ไง น่ารักจังเลย
แล้วพี่ฝนจะใส่ไปทำไมอะที่ครอบหัวก็บังหมดแล้วอ่ะ
ก็น่ารักนี่นะพี่ฝนอยากได้แต่เดี๋ยวก่อนนะมีอย่างอื่นด้วยนี่มีหมวกแม่มดอีกต่างหาก
เออเขามีหมวกเอียงๆแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
น่ารักจังวันนี้พอใจแล้วมีตุ้มหูแล้วเรียบร้อย
อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจบแล้ว
ไม่ ไม่ใช่เรายังไม่ได้ไปตามหารถเหรอ
จริงด้วยตั้งแต่เริ่มมานี่หลายนาทีแล้วยังไม่ตามหารถสักที
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะออกตามหารถแบบง่ายๆกันก่อนก็แล้วกันนะ
แบบง่ายเราตามหาไปแล้วเหลือแต่แบบปานกลาง
นี่ไงแบบปานกลางไปถึงง่าย
มีเดียมนี่ไงมีเดียม
งั้นเอาอย่างนี้เราตามหารถคันต่อไปนี่เราจะต้องเก็บลูกกวาดวันฮาโลวีนยี่สิบเม็ดด้วยกัน
แล้วเอมมี่กดแล้วหรือยังเมื่อกี้เห็นเดินไปเดินมาอยู่อะ
เอมี่ก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะไปตามหาตรงไหนก่อนดีคะ
นี่ไงเจอแล้วหนึ่งเมตร
อ๋อดีจังเลยเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนู้นมีอีกแล้ว
ฝั่งไหนรอเดี๋ยวพี่ฝน
ตามมานะตามมาตรงนี้มีอีกแล้วเข้า
โอ้ตรงนี้เพียบเลยอ่ะ
อยากจะบอกว่าฝั่งนี้มีอีกเยอะแยะเลยนะขอบอก
เอาละเก็บ
พี่ฝนครับจอได้กินลูกอมวันฮาโลวีนอยู่ฝั่งตรงข้ามเต็มไปหมดเลยนะครับ
ไม่ต้องได้กลิ่นหรอกจอร์จมองเห็นเลยเนี่ยเม็ดเบลเลอร์เลย
<laughs> นี่ไงหน้าสถานีตำรวจก็มา
ทางนี้ทางนี้ตามฉันมานี่แล้ว
ทางไหนเหรอพวกปีก
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อนี่งานหน้าโรงพยาบาลก็มีเยอะแยะไปหมดเอมี่เจอทางนี้ค่ะ
นั่นแหละอันเมื่อกี้ฉันเก็บไปแล้วอ่ะ
ข้างหลังสถานีตำรวจก็มีนะคะ
โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยพี่ฝน
โอ้ ใช่แล้วอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเก็บเก็บอันนี้ก่อนก็แล้วกันเอาละเรียบร้อยพี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะทุกคน
ฮะคิดอะไรได้ขึ้นมาอีกแล้ว
ถ้าเราไปเก็บไกลๆเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมนิดหน่อยนะนะ
อ่าก็จริงอยู่นะเพราะมันไกลมากต้องนานเพิ่งได้แค่หกเมตรเอง
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขี่รถอันนี้ไปดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
จักรยานเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าสกูตเตอร์หรือเปล่า
อ๋อสกูตเตอร์เดี๋ยวพี่เอกนี่นี่นี่พี่เอกทำรถพ่วงข้าง
ฮะพารถพ่วงข้างไปเหรอ
นี่นี่มีที่ลากไงแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกขี่รถก็จะกลายเป็นรถพ่วงข้าง
เออเป็นความคิดที่ดีนี่ข้างหน้าโรงเรียนก็มาเร็วเข้า
มาแล้วหมอ โน่น
โน่นโน่นโน่นอย่างเท่เลยนะเนี่ย
นี่นี่พามาวนเล่นก่อน
มาทางนี้เร็ว ข้างหน้าไปรษณีย์ก็มีเหมือนกันนะ
นู่นนู่นข้างหน้าปูน
ข้างหน้าปูนไหนนี่นะ
นั่นไงหน้า daycare มีอยู่หนึ่งเม็ด
อ๋อนี่ไงหน้า daycare จริงด้วยแฮะ
ฉันเก็บแล้วนี่แน่
เดี๋ยวก่อนขอลงไปเก็บก่อนรถพ่วงข้างจอดรอก่อนแป๊บหนึ่ง
มาขึ้นมาเลยพี่ฝน
เอมี่ไปไหนแล้วนี่
นั่นไงอยู่หน้าไปรษณีย์น่ะ
เอมี่กำลังเก็บอยู่ด้านหน้าไปรษณีย์แล้วก็จะมาเก็บที่ daycare ต่อค่ะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทางนี้ก็มีทางนู้นก็มี
เดี๋ยวก่อนนี่ตรงสระว่ายน้ำก็เจอแล้วนะ
ไหนสระว่ายน้ำตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอกระโดดลงจากรถพ่วงข้างก่อน
มาเร็วพี่ฝน
เน่ๆตรงน้ำพุก็มีเหมือนกันพวกเรา
น้ำพุไหนอะ
นี่ไงน้ำพุข้างสถานีตำรวจ
โอ้โหอยู่บนน้ำพุเลยต่างหาก
นี่ไงเราจะต้องกระโดดขึ้นไปเก็บฮือดือฮือฮือกระโดดถึงไหม
นะสนใจกระโดดขึ้นมาบนรถพ่วงข้างไหม
เอาล่ะตอนนี้เราเก็บได้สิบเอ็ดแล้ว
ตรงนี้ก็มีนะ
สิบสอง
ข้างหน้านั้นมีด้วยแหละ
เดี๋ยวก่อน อีกหลายที่เหมือนกันเอมี่หายไปไหนอีกแล้ว
เอมมี่ก็วิ่งเก็บอยู่ข้างหลังเรานี่ไง
เอมี่กำลังกระโดดขึ้นไปเก็บบนน้ำพุแต่แบบว่าเห็นฝั่งโน้นเต็มเลยนะคะ
ทางนี้ก็มีพี่ฝน
นี่เร็วเข้านี่เลยข้างหน้าร้านของเจลินจี
โหนู่นหน้าโรงหนัง
โรงหนังงั้นเหรอ
นี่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 เจอแล้ว
โอ้โหวันนี้พวกเรามากันหลายคนหาง่ายมากเลย
เราลองไปดูตรงปั๊มน้ำมันกันดีไหมอ่ะ
มาทางนี้แล้วเข้าข้างหลังปั๊มน้ำมันไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่านะ
จะมาถึงขนาดนี้เลยเหรอพี่ฝน
เฮ้ยอะไรไม่มีแฮะ
จะเช้าแล้ว
จะเช้าแล้วงั้นเหรอ
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วทุกคน
โอ้โหนี่เราออกตามหากันตอนค่ำคืนจนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย
พอพี่เอกเจออยู่ฝั่งนี้ของโรงหนังอ่ะ
นี่นี่พี่ฝนก็เจออยู่ตรงหน้าร้านขายของเหมือนกัน
นี่เก็บไปก่อนเลย
นี่เจอตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคาเฟ่งั้นเหรอ
ใช่แล้วข้างร้านอาหารมีหนึ่งเมตร
นี่ไงเก็บได้แล้ว
เราอ้อมร้านอาหารไปข้างหน้ากันดีไหม
ดูท่าทางจะมีเพื่อนคนอื่นเขากำลังออกตามหาเหมือนกับเราเลยนะเนี่ย
ถูกต้องแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลพี่ฝน
ฮึบชึบเก็บได้แล้วตอนนี้สิบเจ็ดแล้วพวกเรา
ฉันเจอตรงป้ายนี้ด้วย
ป้ายเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเจอตรงป้ายด้วยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจอข้างหลังนี้อีกนานเนี่ย
จะครบแล้ว
สิบเก้าแล้วทุกคน
ทุกคนหน้าธนาคาร
โอ้โหโอ้โหปุ๊กปิ๊กวันนี้นายเจอเก่งชะมัดเลยแสดงว่าอันนี้จะเป็นเม็ดสุดท้ายแล้ว
เก็บเลย
เก็บแล้วปลดล็อกยานพาหนะ
นี่เราได้รถมาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเราได้รถคันใหม่เป็นที่เรียบร้อยดีใจดีใจจังเลย
ฉันเปิดเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอดีใจก่อนไม่ได้หรือไงปุ๊กปิ๊ก
บูบูบู
เอ้าโบมาด้วยนี่นา
บู
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะขอเปิดรถข้างหน้านี้เลยก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเดินไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวรถหล่นลงมาทับ
อ่าได้เลยได้เลยนี่รถคันใหม่ของเราอยู่ไหนเอ่ย
อยู่กลางๆอ่ะ
อยู่นี่ต่างหากเจอแล้วเปิดแล้วนะ โอ้โห รถพัมกินคันใหม่สวยชะมัดเลยนะเนี่ย
ทำไมท่อมีไฟด้วย
ฮะนี่ค่ะเข้ามีไฟเปล่งประกายได้พวกเรา
<laughs> นี่ปุ๊กปิ๊กจะแย่งพี่เอกจะขึ้นตรงข้างบนหลังคา
เดี๋ยวเอมี่จะนั่งข้างหน้าดีกว่าค่ะ
อืมแล้วฉันนั่งไหนอะเนี่ย
มาเร็วค่ะพวกพี่ขึ้นมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาขับไปวนรอบเมืองเออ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 อุตะเดี๋ยวก่อน <laughs> รถติดนิดหน่อย
รู้สึกว่าระบบนำทางจะไม่ค่อยดีนะคันเนี้ย
<laughs> พี่ฝนขับขับไม่ได้เองพวกเราเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไปนอกเมืองดีกว่า
ไปทำอะไรนอกเมืองอ่ะ
เอาทุกคนยังไม่ได้เปิดรถเลยไม่ใช่หรอ
มันก็จริงอยู่นะ
เดี๋ยวไปเปิดรถข้างนอกเมืองแล้วเราก็ขับเข้ามาสวยๆแข่งกันดีกว่าไหมนะ
ขับเข้ามายังไงสวยๆฉันเปิดแล้ว
อ่ะก็ขับเข้ามาแบบสวยๆไง อ่ะปุ๊กปิ๊กเปิดแล้วพี่เอกเปิดแล้วเอมี่ก็กำลังจะเปิดอ๋อแย่แล้วรถหล่นลงมาเลยค่ะ
ท่อเปลี่ยนสีได้ด้วย
<laughs> เปลี่ยนสีได้เป็นสีส้มสีชมพูสีเขียวสีแดงได้หมดเหรอ
ได้หมดเลยแต่พี่เอกอยากให้เขาส้มขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ
โอ้โห อยากจะบอกว่าพอเรามาจอดใกล้ๆกันแล้วรถเหมือนกันนี่นะอย่างสวยเหรอ
ปุ๊กปิ๊กนั่นมันส้มจนแดงแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างในในเมืองในบ้านเรากันดีกว่านะดูซิว่าใครจะไปถึงบ้านก่อนกัน
งั้นก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วอะนะ
งั้นเราแข่งกันนะนับหนึ่งนับสองนับสามไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> วู้ฮู้เออเออเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนพี่เอกรถติดเหรอ
<laughs> รถโดนปุ๊กปิ๊กเบียดอีกแล้ว
อ่ะปุ๊กปิ๊กเบียดอีกแล้วงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้เบียดนะฉันก็ขับมาในเลนของฉันนะ
อ่ะงั้นเราก็ขับไปที่บ้านพร้อมกันเลยดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนดิรอพี่เอกก่อนดิ
ก็เราแข่งกันนี่นา
โอ้โห
นี่แน่พี่ฝนชนะแล้ว
ฮะเอมมี่ตามมาแล้วเนี่ย
เอมี่มาแล้วค่ะ
โอ้มาเป็นคันสุดท้ายเลยเอมมี่
ตกลงว่าใครเป็นฝ่ายชนะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ละคราวเนี่ย
ก็ต้องเป็นฉันไงฉันมาถึงก่อน
อ๋อฉันต่างหากนะปุ๊กปิ๊ก
ฮะฉันมาถึงก่อนฉันเข้าไปจอดในบ้านเลยนะจะบอกให้
ฉันมาถึงที่บ้านก่อนต่างหาก
อย่าทะเลาะกันเลยสองคนเนี่ย
งั้นถามเพื่อนดีกว่าว่าใครชนะก่อนกัน
มันก็ต้องฉันนะดิ
เดี๋ยวถามเพื่อนให้เพื่อนคอมเมนต์มาบอกดีกว่าสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย